ก่อนหน้านี้ก็เป็นพื้นที่ของชาว เขาเผ่านู่นเผ่านี่สารพัดร้อยแปดเผ่า นะ มันก็จะมีสองข้างทางโดยที่ฝั่งซ้ายเวลาขาขึ้นมาฝั่งซ้ายมือเนี่ยมองไปไกลเขาหัวโล้นไปหมดเลย ลุงกำลังนึกถึงจุดหนึ่งวันนั้นน่ะ ประมาณปีสองสอง สองสาม นะ ช่วงนั้นลุงทำงานอยู่ที่ นิตยสารกังปรีนะครับ แล้วเอารถมาทดสอบ นะ ทดสอบขึ้นลง ทดสอบสมรรถนะของรถ จึงได้มา สัมผัสพื้นที่ว่าเขาสองข้างๆมันหัวโล้นไปเสียทั้งหมด มาวันนี้คำว่าหัวโล้นที่ว่านั้นได้หายไปจากแผ่นดินตรงนี้แล้วนะครับ ก็ มาจากล้นเกล้า ล้นกระหม่อมสองพระองค์นะครับ ในรัชกาลที่เก้านะครับ ตลอดเดือนที่ผ่านมามีนาคม ไม่มีฝนตกเลยนะครับ เพิ่งจะมีฝนตกมาวันนี้ นะวันนี้นะฮะ เวลาประมาณสัก เที่ยงได้ ได้ครับ ฝนจะไปปลอยลงมา พอๆกับเยี่ยวจักจั่น เวลาผ่านไปประมาณสักหนึ่งชั่วโมง ฝนตกก็ต้องกางร่มกัน นะ ซึ่งลุงหงอกก็ได้ ไลฟ์สดให้กับท่านที่อยู่หน้าจอที่เคารพได้ กรุณาติดตามบรรยากาศนะครับ สี่สิบบาท ต่อคน ที่ ได้บำรุงสถานที่ เพราะฉะนั้นพอเวลามาเห็นสถานที่แล้ว ถามว่า เป็นอาหารตาเพียงใดท่านต้องดูเองนะครับกล้องกวาดไปให้หมดนะครับ นั่นคือสถานที่ครับ และแล้ว ลุงก็จะขึ้นไปข้างบน จะเดินออกซ้ายหรือเดินออกขวา
จะได้ทั้งสองฝั่งเลยครับ
ก็ต้องถามดูว่า ถามดูเจ้าของพื้นที่
Quick. Connect, connect. อ่าโอเค thank you.
ก็ต้องถามดูเจ้าของพื้นที่ ซ้ายมือของลุงหงอก เรียกว่าอะไรครับ
หอรเก้าครับ
หอรอเก้า
พระเมธินีดลครับ
เอาว่าหอรอเก้าก็แล้วกันนะ
ครับ
พระธาตุของรัชกาลที่เก้า
ครับ อันนี้เดี๋ยวขอ
ขวาขวามือ เดี๋ยวเพิ่งนำหน้า นะถามตอบ ขวามือของลุงออกเนาะ เป็น
ครับของ
ขอ พระราชนี
พระราชินีครับ
ของพระราชินีทั้งคู่เนาะ
อันนี้คือขอ
ล้นเอาพอพอไม่ต้องขยายความครับ
ครับ
นะ
ครับ
ล้นเกล้าล้นกระหม่อมให้ให้ทำเอาไว้เพื่อให้ลูกหลานไทยได้มาเยี่ยมชม
ครับ ครับ
นะวันนี้เนาะ
ครับ
เอาล่ะ ขอถามว่า ถ้าจะให้ลุงออกขึ้นไป ขวามือหรือซ้ายมือขอความแนะนำครับ
อ่าซ้ายมือก่อน
สายมือก่อน
ซ้ายมือนะ
ครับ
โอเคขอบคุณมากครับ ใครต้องการที่จะวัด ตรวจสอบสมรรถนะของตัวเอง จะเป็นหญิงหรือชายต่างวัยต่างขนาด กรุณาใช้ความเป็นธรรมชาติของตัวเอง เดินขึ้นไปครับท่าน แต่สำหรับลุงหรือใครก็ตามที่พวก กลุ่มสว สวบสสว สูงวัยสูงวัย ก็มีให้ผ่อนแรง ก็คือ เคลื่อนที่บันไดเลื่อน ลุงจะเลือกตรงไหนดี ได้ทั้งหมด ของแค่นี้ ลุงวิ่งขึ้นสบายเลย เพราะ